ให้ทุกอย่างครับนี่
สมเด็จไพรีพินาศ
สมเด็จไพรีพินาศนะครับ
โอ้
ครับผม โอ้อัน
ขอมอบให้ลุงพลนะครับ
โอ้พ่อค้า
ค่ะพอค่ะ
ขอให้
พ่อค้าจะดี อันนี้ อันนี้ อันนี้ให้เพิ่นเนื่องในโอกาสหยังครับ
นะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เรื่องในโอกาสที่ลุงพลแวะมาเยี่ยมครับ
เอ้ย
แวะมาเยี่ยมร้านอาหารนะครับ
อุดหนุนจ้า
เรือมาอุดหนุนเอ่อเผื่อมีครั้งหน้า
ใส่ครับลุง
ได้มา
ไพ่หยังก่อไพ่รีพินาศ
เหลือไทยลีพินาศครับ
อ๋อ
เป็นเหรียญหรือเป็นผงครับ
หลวงพ่อท่านให้มาเหมือนกัน
เป็นอ่าเป็นเหรียญ
เป็นเหรียญหรือเป็นผง
เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณครับ
เป็นเหรียญ
โอ้ยโอ้โหพี่ ถูกเลย ถูกเลย
นั่นแหละครับ
ถูกถูกกับลุงเลยป่ะเนี่ย
ขอขอดูหน่อยขอดูเลขหน่อยครับขอดูเลข
ผมนึกได้เป็นเท้า
อันนี้เนี่ย
หลังหน่อยมีเลขหลังไหม
เลขหลังเลขหลังเลขหลัง
หลังหลังหลัง
เหรียญท้าวเวสสุวรรณ
เลขหลังหน่อยเหรียญเหรียญเบอร์
พูดผิด
เลขหลังเลขหลังมันสูงก็ได้
อะไรเหรียญเบอร์อะไรเหรียญเบอร์อะไร เหรียญเบอร์อะไร
มีเบอร์ลุง
ตอนนี้ท้าวเวสสุวรรณกำลังมาดังเลย
ผมพูดผิดเมื่อกี้
ท้าวเวสสุวรรณ
นี่เป็นท้าวเวสสุวรรณ
เออ
อ๋อ
ผมพูดผิดขออภัย
พวกไพลีพินาศงงอยู่
สิบหกครับ
ครับผมผม
ฮะ
สิบหก
ฮะเลขสิบหก
ครับ
ขอมายืนพี่
สิบหกเหรอ
ก็เหมือนกันแหละ
สิบหก
สิบหก
นี่ไงสติกเกอร์เลขสิบหก
มายืนพี่
สิบหกนะ
ขอถ่ายรูปกับลุงพลด้วย
อ๋อ นี่ครับ FC
มีสติกเกอร์เหลือง
นะสิบหกสิบหกเอาละ
สเปกเกอร์สีเหลืองสิบหก
เลขสิบหกเนื้อทอง
ลุงมองกล้องหน่อย
ไม่ในเหรียญไม่มีเหรอมันมีตอกตอกเหรียญไหม
มองกล้องหน่อยหนูถ่ายรูป
ครับ
ลุงพุทธกล้องน้ำวนของ FC ปฏิทายรูปน้ำ
ค่ะอ๋อค่ะ
ครับก็มีความยินดีที่ได้ต้อนรับลุงพลกับป้าแตนครับ
ให้พี่จับมาพี่จับมา
อันนี้
แถวจะมี
ครับ
อันนี้เป็นพระท้าวเวสสุวรรณใช่ไหม
ครับ ครับเป็นท้าวเวสสุวรรณครับป้องกันภัย
ได้หรือยังได้ไหม
ได้เหรอ
ครับ
ได้ค่ะจะเอาแจกด้วย
ครับป้องกันภัยครับ
พี่มีเหรียญเปล่า
มีมีเหรียญค่ะ
ผมบูชา ไม่ผมจะบูชา
ไม่ไม่ใช่ไอ้พอดีน้องชายเขาไปวัดเขาให้มานะครับ
วัดนี่ยัง
เดียวครับ
อืมมีเหรียญเดียวด้วยมอบให้ลุงด้วย
วัดอะไร
เขาว่าให้ลุง
เรียบร้อยเลย
มีเหรียญเดียว
ครับเป็นเดียวครับ
คิดคิดคิดเหรียญดูหน่อยว่าใต้เหรียญมันตอกโค้ดเลขเบอร์อะไร
ขอไป
ใต้เหรียญใต้เหรียญ
ดูดีๆนะ คนคนแก่ดูไม่เห็นนะ คนแก่จะดูไม่เห็นนะ
เออ ลุงจะดูไม่เห็นนะครับ
คนแก่ก็ดูไม่เห็นนะคะ
อ่า
คนแก่ไม่เห็น
ไอ้ชิดมึงดูก่อนเลขเลขเบอร์อะไร
อ๋อผมผม
ส่วนใหญ่เหรียญมันจะมีตอกเลข
ก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ผมผมวัยรุ่นผมก็ไม่เห็นเหมือนกันครับ
อ่าท่านใจก็
ต้องใช้แว่นขยายครับ
เอา
แว่นแว่นส่องพระ
บอกแล้วว่ากินลูจินแซดลูจินแซด
เห็นจะบอกสิ
เมื่อเมื่อเช้าทานมาสองแคปซูลครับ
อ่า
ผมขับรถบ่อยผมเลยทานทีละสองเลย
กินได้ไม่เป็นไร
ครับ มันทานได้มันไม่มีอันนี้ไงมัน
มันเป็นอาหารเสริมครับผม
อ่า
ก็น่าเห็นพยัง
บ่เห็นครับ
มานี่มานี่มานี่
บ่เห็นครับ
ไม่
พูดไปพันนึง
พัฒนาดูกันเลย
ดูไม่เป็นเลย
เป็นผู้หญิงอย่าจับพระ
แก่กันเยอะแถวนี้
โอ้ยทำไมอยู่หน่อยเบิ้ง
ฮะพวกนี้แก่กันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
หมายเลข เอาดิ เอาดิ เอา เอาคนสายตาโอ้ยใส่แว่นขยายเออใส่แว่นขยาย
นั่นไง นี่ไง พวกคุณดูไม่เห็นเองเนี่ยอยู่นี่ไง กูถอดแว่นก่อน
<laughs> มันใส่แว่นขยาย โอ้ย
เออ
เลขอะไรครับ
โอ้เลขสวยนะครับ อ่าหกห้าหนึ่ง
ตัวไหนครับตัวไหนครับ
หกห้าศูนย์ครับ
หกห้าศูนย์
ห้าศูนย์
หกหาศูนย์
จริงไหม
เอาจริงดิ เอาจริงเอากล้องดูไหนกล้อง
เอาลอตเตอรี่เมื่อกี้ไปใส่
แต่ว่า
ลอตเตอรี่เมื่อกี้ไปใส่
เลย มีใครมีกล้องส่องพระไหม
ไม่มีครับ
มีครับ
อ้าวช่วยดูหน่อยครับ ตาดี
อ่ะ มา
ผมว่าหกห้าศูนย์ครับ ตรงนี้เขาต่อโค้ดไว้
อืม
ไม่แม่ดูซิแม่สายตายาว
เหรียญเหรียญเลขที่หกห้าศูนย์ ดูหน่อยครับ
แมนครับหกหาศูนย์ครับ
หกห้าศูนย์ครับเดี๋ยวนี้ลอตเตอรี่มึงมาอีกรอบแล้วมึงเจอกัน เดี๋ยวก่อน
หกห้าศูนย์ครับ
ไม่เป็นไรครับ เขาไม่มาก็วิ่งหาเลยครับ
อันนี้นะฮะ
นี่นะครับ
เราก็ไปหาเลยครับ เขาไม่มาเราก็ไปหาครับ
อันนี้ไม่ใช่พระบ้านเราด้วยนะ ผมว่าน่าจะเป็นของฝั่งนู้นนะ
เชียงรายครับ
เออ มันภาษามันออกอักขระล้านนาหน่อย
เชียงราย
เอาว่าแล้ว
อ๋อจากเชียงราย
นะ ของของครูบาอะไรครับ
ครับผม
วัดวัดวัด
อ่า วัดสันทราย
สันทรายเชียงใหม่ เชียงรายเหรอ
นี่ครับเชียงรายครับ
ลายเชียงใหม่
วัดสันทรายเชียงราย
เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่เหรียญนี้ดีเว้ยพี่พี่พี่บอลมีราหูด้วย
ครับ
กับดวงกับดวง
กับดวงโอ้
อ๋อ ลุงไปจับเลยเดี๋ยวให้
หมอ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 กับลุงหมอกับลุงหมอกับลุง
ลุง จับด้วยจับด้วยจับด้วย
ไม่กลับดวงมันกลับดวงราหูอมจันทร์เห็นป่ะ
อืม
กลับดวงกลับดวง
ได้จับเป็นบารมีแล้วครับป้าแตน
พี่มีเหรียญไหม
ป้าจับเป็นบารมี
มีอันเดียวครับจริงๆครับ
ไม่เอาแน่
จริง
อย่ากักนะอย่ากักนะ
เดี๋ยวผมค้นร้านนะเดี๋ยวผมจะค้นร้านนะ
ครับมีเหรียญเดียวจริงครับ
มันได้ให้ใส่
อันนี้
ต้องต้องมีหมาย
มือนี่
เออ
ค้นครับ ต้องมีหมายค้น
ต้องต้องมีหมายค้น
เดี๋ยวนี้เรียนรู้
ได้ครับดูได้ครับ
เดี๋ยวนี้เรียนรู้ เดี๋ยวนี้เรียนรู้ต้องมีหมายค้น
อันนี้อันนี้ได้มาจากน้องชายน้องชายเป็นชิปปิ้งเขา
โอ
โอ้โหใช้
เขา
้
ได้ครับเหรียญนี้
เที่ยวเขาก็ให้
ถึงกับจะค้นร้านนะครับนะ
คือเขาทำเหรียญสวยด้วยนะ
เนื่องใน
เป็นท้าวเวสสุวรรณ
โอกาสเปิดร้านใหม่เขาก็ให้
ครับผม
ข้างหน้าข้างหลังเป็นพระราหู
อืม
อืม
ท้าวเวสสุวรรณเจ้าทรัพย์พระราหูหนุนดวงกับดวง
อืม
เฮ้ยพี่พอเอาไว้ห้อยคอใช้ได้
รุ่นรุ่นปู่ประธานพร
โอ้แจ๋วเลย
รุ่นครูประธานพรด้วย
แจ๋วเลยเลขหกห้าศูนย์นะครับ
ไปแล้ว
เลข
ถ่ายไปเยอะๆ
เลข
ลุง
เดี๋ยวค่อยก็ไม่
เลขเหรียญ
ถือไว้หน่อย
ปลอดภัยเดี๋ยว
นะครับ
ลุงถือไว้หน่อยลุง
ถือของ ถือของมี
ไอชิดดูดีๆนะ เดี๋ยวเลขคาดเคลื่อนนะดูดีๆนะ
ค่าแล้วก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็ไม่ปลอดภัย
อ้าวถือผ่านมา
หกห้าศูนย์จริงๆนะชิดดูดีๆนะ
แมนยูหกหาศูนย์นี่หลีครับผม
ดูดีๆนะดูดีๆนะพี่พี่พรดูอีกทีหกห้าศูนย์นะเปล่า
ลุงบังโดมหกหาศูนย์บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังมันได้ค่ะอยู่
เดี๋ยวแม่งบอกเลขเคลื่อนมาแล้วแม่งยุ่งเลยนะ
ยาก
แค่หกห้าศูนย์แม้ข้างหลังอ่ะข้างหลัง
อ่ะลุงเบิงลุงเบิงมึงเนี่ย
แต่ข้างๆมันอยู่ข้างๆอ่ะ
ข้างหลัง ข้างหลังเขาจะติดต่อโค้ดอยู่นี่ครับนั่น
ตอบไปเลยครับว่าหกห้าศูนย์
หกหาศูนย์บ่
อันบ่เฮ้ยโอ้ยคิวยุงส้นกันละบาน
ต้องเบิงผ่านนี่ต้องผ่านกล่องโทรศัพท์
เป็นเลขไทยอ่ะเป็นเลขไทยอ่ะ
ผ่านกล่องโทรศัพท์เบิงเบิงผ่านกล่องโทรศัพท์ได้ละ
เป็นเลขไทยอ่ะเห็นป่ะ
พี่พี่กล่องอยู่ทั้งพี่เอานี่เอานี่
ยังบ่ถือเต้
ใช่ไหมหกห้าศูนย์ใช่ไหม
เอา ว้าว
ปิดคลิปพอดี เอาแล้ว เอาแล้ว
ปิดคลิปพอดีบ่ทันได้ปิด
ตอบผม
มันต้องผ่านกล่องโทรศัพท์เขาเสียนี่นี่นี่
ลูกตีลังกาเลยครับ จริงหน้าผมอีกอะไรเห็นไหมกี่บาท
เห็นเหรอ
ไม่รู้จะเป็นสี่หรือห้าไม่รู้
นั่น
เฮ้ย
นั่น
เอาดีๆนะกล้องพักอยู่ไหนวะ
นั่น
มันมันเลขสี่อะ
ไอชีเห็นเป็นตัวอะไร
ใครพกกล้องพระวะ
อีทเด็ดลุงอ่ะซูมได้
หาครับ
หาเนาะ
ร้อยเท่า ซูมเลย
เออ
ซูมเลยกล้องลุงอ่ะกล้องลุงอ่ะ
ของโทรศัพท์
ใช่
เออกล่องลุงอ่ะกล่องกล่อง
กล้องลุงทำไมป้า
ซูมได้ร้อยเท่า
ครับผมคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ฝั่งนู้นยังมีอยู่เลยครับพี่ดู
ครับผม อันนี้เป็นให้คืนให้คืนอ๋อ
มีของมามอบให้คืนนะครับนะกับทางร้านเหมือนกันนะครับ
อันนี้แก่เลยนะ
หลวงปู่ทวดปะ
รับมา
หลวงปู่ทวดปะ
อันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่
เปลี่ยนกัน
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณลุงพลมากครับให้ลุงพลแวะมาเยี่ยมแล้วก็ให้
ครับ อันนี้ อันนี้พระปิดตา ครับใส่กรอบเอา อ่ะ อันนี้กำไร
กำไร
กำไรพระอาจารย์พลนะ
อันนี้ให้หนูละกัน
ค้าขายต้องมีกำไร
อันนี้อันนี้กำไรค้าขายก็ได้กำไรโอ้โหขอบคุณลุงพลครับ
ขอบคุณค่ะให้ได้กำไรนะคะ
ขอบคุณลุงพลครับ
ค่ะต้องมีกำไรนะคะ
คุ้มเลยอ่ะ คุ้มเลยอ่ะ
ครับผม
ให้หนึ่งกลับไปห้าใช่ไหม
ครับ
ใช่
เดี๋ยวนะเรื่องกลับไปห้าโอ้โหขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ
ทำไมลุงไม่ให้ป้าเลยคะ จ้า
ป้ามีกำไรอยู่แล้ว
อันนี้มีเลข
นี่บอกครับเพื่อนไทยครับอืม
อันนี้มีเลขใต้ว่าไม่รู้นะ
กำไรทอง
ป้ามีกำไร
ถ้าถูกหวยเอามากลับมาใหม่นะ
ไม่เป็นไรครับผมโอ้
ขอบคุณค่ะ
ให้มาดูก็
กำไร
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ